ดึมตะดึม ตะดึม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 
คุณก็หยุดตะดึมได้เหมือนกัน ไม่มีใครหมกขี้หมกข้าวอะไรนะ
ไม่มีหรอก
มีแต่หมก มีแต่บ่งจู
บ้านเล็กวัดเดิม
อะไรดี
บ้านเช่า
บ้านเล็ก บ้านใหญ่ <laughs> เจาะ เอ๊ะ
หืม
มีมีเนื้อ ผมหิวอ่ะ
คุณหิวเหรอ
เออใช่
หิวงั้นเอาอันนี้ไปกินก่อนไป
อ้าว อะไรนะทำได้นะ
คุณยังตีผมเลยเมื่อกี้เนี่ยอย่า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 
ผมมีนิดนึงนะมาคุณคุณพาผมตายอ่ะ
อ่ะผมก็ตีนิดนึงคุณมีเลือดน้อยเองอ่ะ
เออแต่แต่ก็ดีว่ะเลือดเพิ่มละ ไม่ที่หลังไม่ขอกินดีกว่า <laughs> อีกดี ทางเข้าบ้านเพ็ชร เข้าอะไรอ่ะไม่ออก เขียนผิด ทำอย่างนี้ไม่ได้มันต้องทำแบบดีๆเลยโอ้โห ใบไม้อยู่ไหนวะ เอาเอาไปตัวผมไปตัดไม้มาโอเคไว้ นี่คือผมต้องต้องมีสุขอยู่ ตุยที่ตรงนี้ ไป เราจะ ทางทางออกทางออกว่า ก็ต้องขังเนี่ย รอด้วยนะครับ
เราต้องทำห้องเพิ่มไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ที่ อยากลอง ทุกวัน เฮ้ย ผมมีทอดช็อตอยู่เนี่ย ทอดทิ้งเลย วิมีประตูแบบสิบเจ็ดอันละโอ้ my god
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ทำอะไรฮะทำอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร งั้นประตูขอแล้วกันนะ
ยาไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ประตู ตูอะไรทำทำไม
ก็คุณทำเองอ่ะ ช่วยไม่ได้
ไม่ให้ว้ายไม่ได้ประตูว้าย
ว้ายแต่ผมได้ในตัวอยู่ประมาณ หกอันอ่ะว้าย
อ่าได้แต่ผมแต่ผมมีอยู่ในกล่องไงว้ายว้าย ทำไมไม่ใช้ที่ตัดไม้วะอู้
ว้ายใช่ ว้ายใช่ไหม
ไม่ฉลาดเลย
ว้ายใช่ไหม
ไม่เอา เออ
จะว้ายใช่ไหม หืมจะว้ายใช่ไหม
วาย
ว้ายใช่ไหมหืม
เออนี่เดี๋ยวผมเอาแถบดอมาวางตรงนี้ดีกว่าเออ
อืม แล้วเอาแถบดอมาวางไว้ทำไมตรงเนี้ย
เอา ก็เหมือนตรงอื่นไงเอาทำไม
ตรงเนี้ย
ตรงนี้มันเกี่ยวอะไร
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร <laughs> เอาเอาตรงนั้นตรงนั้นมีแล้วก็ไม่ดีเหรอ ได้มา
ไม่งั้นผมผมบ้านคุณจะไม่เหลือนะมีคุณ
ไอ้ผมวางแค่นี้มันผิดเหรอ
ผิดดิ
ตรงนี้มันมีรูอะเอา
อ่าถ้าผมวางถ้าผมวางแค่ลาวามันจะผิดเหรอ
เอา แน่นอน อย่าทำบ้านผมดีเอ้าผมก็แค่
เนี่ย เนี่ยถ้าถ้าวางน้ำเนี่ยมันผิดไหม
ปิดเอาปิดน้ำเลยโอ้ มืดแล้วนอนดีกว่า
อืมขี้เกียจไม่นอน
ต้องนอนเออใครบอกให้คุณนอน เอาได้เลย ได้เลย
เออจบจบ ไม่นอน คือนี่โคตรยากเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยทำไมมันซอมบี้เข้ามาเนี่ย จะทำทำไมแถบดออย่างนี้ ลูกแถบดอทิ้งเลยตรงเนี้ย
จะเรื่องมากใช่ไหมฮะ เขาให้เอาไอ้ไอ้ตรงนี้ออกเฮ้ย เออไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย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  นอนดีกว่า เดี๋ยวคุณไม่ให้ไม่ได้ให้นอนนี่หว่า
จะไปปลูกข้าว จะไปกินขี้ โอ้ my god ปลูกข้าว
อยากกระโดดจังเลย
มาได้นะ
โดดแล้วนะ
ไม่ชอบกระ ชอบกระโดด
โดดแล้วนะ
ทำเองนะกระโดดอะ ช่วยกันตีข้าวหน่อยดีแล้วก็ไปเก็บใส่กอง
เมื่อกี้ยังทะเลาะกันอยู่เลยไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว นี่กันมาเป็นไปตัวแล้วเนาะ บางทีอะถ้าจบบางตัวแล้วอาจจะแบบหนักๆเลยนะ
คุณคิดเหรอว่าคุณจะคุณ นรกยังไม่ได้ไปเลยเนี่ยสี่สิบวันเนี่ยฮะ
เราเราเราไม่ได้ลงทำไง คนอื่นคนอื่นเข้าไปตั้งแต่สิบวันละลงนรก
เออ
แล้วคุณตีข้าวแล้วไม่กินข้าวทำไม
ก็ของผมมันเต็มอ่ะ
อ๋อมีข้าวในตัวไหมลองเปิดดูดิ
ไม่มี
เปิดดูดิ ไอ้บ้าเอ้ยกล่องในตัวโอ้โหกดไปสามจุดดิกดไปที่สามจุดอ่ะ เอาเก็บของอ่ะ แล้วก็กดตรงที่มันเป็นรูปกล่องอ่ะเออมีข้าวไหมโอ้โหไม่ใช่กดเป็นกล่องก่อน โอ้ยปวดหัวว่ะ
เฮ้ย ผมบอกว่ากล่องในตัว มันไม่มี
อ๋ออ๋อดีแล้วแล้วช่องตรงที่ไม่ใช่กล่องอ่ะ
มันก็ไม่มีเหมือนกันมีแต่เมล็ดข้าวเนี่ย
เออมาเล่นเอามาเล่นข้าวมาดีแล้ว ปลูกข้าว
ผมได้เมล็ดเมล็ดอันนี้มาตั้งเยอะ
นี่เลย
ไอเมล็ดต้นไม้เอ้ยต้นต้นกล้า ผมได้ต้นกล้ามาตั้งเยอะ
ต้นกล้าที่เป็นต้นต้นกล้าที่เป็นชื่อคนป่ะ
มีคุณคุณจะเอายังไงกับผมวะ
อัตโนมัติทำยังไงคะมัน นี้ ไม่หรอกวิธีทำฟาร์มอัตโนมัติทำยังไง
อืม
ต้องไปดูใน YouTube ดีกว่า YouTube ง่ายกว่าอีก อุ้ยโอ้โห โคตรดี นี่คือแผ่นดินไทย
ตืดใหญ่
มีขนาดนี้อะเนี่ย เออมีกระดูกอะทำไมไม่ครับเป็นโบนวะ
ฮะ
หรือแทงน้ำทำไง
อืมจะมาเอาเมล็ดให้เนี่ย
เอามาเอาเมล็ดมา เดี๋ยวผมถือไม้ไม้คูตีเลยนะเนี่ยสติ๊กเนี่ยปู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  โอ้ยเอาเมล็ดให้ว่าทำไมไม่ไปใส่กล่องละเฮ้ย
เออแล้วมีอย่างหนึ่งที่ผมจะให้คุณ เอาไปปลูกเอาไปแล้วต้องเอาไปปลูกนะ มีคุณ
อะไร
คุณเอาไปแล้วคุณต้องเอาไปปลูกนะเนี่ย
เอาอะไรไปปลูกอะ
ผมบอกเลยอันนี้ ของเด็ด
ต้นไม้เปล่า
แปดอัน
เอาไปปลูกครับ
ไปปลูกไปปลูกไปปลูกตรงสวนเกษตรเลยสวนเกษตรเลยไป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 
อะไรครับ สวนโอ้สวนเกษตรหลังคาเพดานก็ไม่พออยู่เนี่ยเอาไป
เดี๋ยวขุดเพิ่มเดี๋ยวขุดเพิ่ม
ไม่ขุดแล้วจะนอน นอนไม่ได้อีกเป็นไรก็ไม่รู้ ดีกว่า
มันเช้าแหละ
สี่สิบวันวันเองดินี่สามสิบแปดวันด้วย
ก็คุณไม่ยอมนอนสักทีอ่ะ
ไปปลูกข้างนอกไปเนี่ยเนี่ยอุ้ยชิบหายแล้ว creeper โอ้โห
นี่
บ้านระเบิดอีกแล้วโอ้บ้านระเบิดในเพ็ชรเลย
เดี๋ยว ไม่เอาไม่ปลูกข้างนอกจะปลูกข้างในจะได้ง่ายๆ
เออได้เอาเดี๋ยวปลูกข้างในแต่ก่อนอื่นมาซ่อมบ้านก่อนบ้านระเบิด
เออ
creeper อะไรวะระเบิดจาก
เดี๋ยวคา pickaxe ก่อนแป๊บหนึ่ง
อ้าย
คา pickaxe ก่อน stick ก็ไม่มี จบแล้วจบสิ้นแล้วชีวิตอาย
จบละ ไม่กลัว ถึงบ้านจะระเบิดเรายังไม่กลัวครับ
หา
นี่ไปขุดเลยนะเดี๋ยวเอาดินมา สามอันอะ ติ๊กสอง ใช่ เอาบัวเอาบัวมาด้วยเอาไปปลูกข้างนอกไปมันยากว่ะเฮ้ย ไหนคุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ แป๊บหนึ่ง
ตรงไหนวะ
ผมขอ stop คลิป
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela.